หลายๆคนคงจะรู้จักเมดูซ่า ปีศาจสุดน่ากลัว ที่มีหัวเป็นงูของชาวกรีกโบราณกันใช่ไหมครับ แต่แท้จริงแล้ว จะมีใครรู้หรือไม่ว่า เมดูซ่านั้นไม่ได้โหดร้ายอย่างที่หลายคนคิดกันครับ แถมยังมีภูมิหลังชีวิตที่น่าสงสารและน่าเศร้ามากอีกด้วย เดิมทีเมดูซ่าเป็นมนุษย์ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง เธอมีหน้าตาที่สวยที่สุดในกรุงเอเธน ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณหรือใบหน้าของเธอ แต่สิ่งที่งดงามที่สุด จนทำให้คนพูดถึงเมดูซ่านั้น ก็คือเส้นผมของเธอที่สลวยสวยงาม เหมือนเส้นไหมสีทอง เมดูซ่าเป็นหนึ่งในสามพี่น้อง ที่เป็นลูกของเมทิสเจ้าแห่งสติปัญญา ที่สามารถแปลงกายเป็นสิ่งต่างๆได้มากมาย ซึ่งในเวลาต่อมาซุสต้องการพลังของเมทิส ซุสจึงวางแผนหลอกให้เมทิสเข้าไปหา และได้ทำการข่มขืนเมทิส ก่อนที่จะล่อลวงให้เมทิสแปลงกายเป็นสัตว์เล็กอย่างแมลงวัน แล้วซุสก็จับกินเข้าไป ทำให้ซุสได้ครอบครองพลังแห่งสติปัญญาในที่สุด แต่เมทิสไม่ได้ตายทันทีหลังจากที่โดนซุสกินเข้าไป เนื่องจากพลังของเธอมีความแข็งแกร่งในระดับหนึ่งอยู่แล้ว เธอจึงขึ้นไปอยู่บนหัวของซุส และได้ปล่อยพลังของเธอออกมา ทำให้ซุสปวดหัวอย่างรุนแรง จนถึงขั้นหัวของซุสระเบิดออกมา และสิ่งที่ออกมาจากหัวของซุสนั้นก็คือ อาธีนา เทพีแห่งสติปัญญาและสงคราม ซึ่งตรงนี้หลายคนอาจจะงงกันใช่ไหมครับ ว่าทำไมถึงมีเทพีอาธีนาออกมา เนื่องจากว่าณตอนนั้น เมทิสกำลังตั้งท้องลูกคนที่สี่อยู่ และซุสไม่รู้ว่าเมทิสกำลังตั้งท้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมาจากหัวของซุสก็คือลูกของเมทิสนั่นเองครับ ต่อมาเมื่ออาธีนาโตขึ้น โดยเธอเพิ่งรู้ในภายหลัง ว่าเธอมีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันถึง3คน ก่อนที่เมทิสจะมีเธอ โดยซึ่งใน3คนนี้ ทุกคนหน้าตาดีสวยกันทั้งหมด ด้วยความอิจฉาของอาธีนา เธอจึงต้องการที่จะกำจัดพี่น้องของตัวเองออกไป แต่ด้วยความที่ลูกสาว2คนแรกของเมทิสเป็นเทพ เธอจึงไม่สามารถจัดการกับ2คนนี้ได้ แต่เมดูซ่าเป็นกึ่งคนกึ่งเทพ ดังนั้นเป้าหมายช่องอาธีนาจึงตกไปอยู่ที่เมดูซ่าเต็มๆ แต่เมดูซ่านั้นได้บำเพ็ญตัวเป็นนักบวชอยู่ในวิหารของอาธีนา และด้วยความที่อาธีนาเป็นเทพีแห่งสติปัญญา เธอจึงไม่สามารถทำอะไรบุ่มบามได้ แต่แล้ววันเพอร์ซีอุสผู้ที่เป็นลูกครึ่งเทพของซุส และยังเป็นญาติห่างๆกับเทพีอาธีนาได้เดินทางมาขอความช่วยเหลือจากเหล่าเทพ เพื่อไปฆ่าเมดูซ่าและจะเอาหัวเมดูซ่าไปถวายให้ราชา ซึ่งเทพีอาธีนาที่แทบจะลืมเมดูซ่าไปแล้ว เมื่อเห็นว่าจะมีคนไปฆ่าเมดูซ่าซึ่งเธอเองก็เคยปรารถนาเอาไว้อยู่แล้ว เธอจึงได้ยื่นมือเข้าไปช่วย และมอบอาวุธให้กับเพอร์ซีอุสซึ่งก็คือโล่ เพราะเนื่องจากไม่สามารถมองหน้าเมดูซ่าโดยตรงได้ อาธีนาจึงให้เพอร์ซีอุสใช้โล่เป็นตัวสะท้อนแทนดวงตา เพื่อดูว่าเมดูซ่าอยู่ตรงไหน จนเพอร์ซีอุสสามารถฆ่าและเอาหัวของเมดูซ่ากลับมาได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าเมดูซ่าถูกเพอร์ซีอุสฆ่าตายไปแล้ว แต่ชะตากรรมของเธอก็ยังไม่หมดแค่นั้น โดยหัวของเธอยังถูกนำไปใช้สาปสิ่งมีชีวิตต่างๆ ให้กลายเป็นหิน ซึ่งหัวของเธอถูกนำไปใช้งานอยู่หลายครั้ง แต่สุดท้ายหัวของเธอก็ได้ไปตกอยู่กับอาธีนา และอาธีนาก็ได้นำหัวของเมดูซ่าไปประดับไว้ที่โล่ของเธอเอง เพื่อความน่าเกรงขามและเป็นการบ่งบอก ว่าเธอเป็นคนช่วยให้เพอร์ซีอุสฆ่าเมดูซ่าได้สำเร็จ เรื่องราวของเมดูซ่าป้องกันตัวเองจากคนกลุ่มนั้น แต่ทำไมคนถึงพูดถึงแต่ในมุมของเพอร์ซีอุสเท่านั้น และยกย่องให้เพอร์ซีอุสเป็นวีรบุรุษ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงในมุมของเมดูซ่าสักเท่าไหร่ โดยรวมแล้วเธอมีชีวิตที่สุดแสนรันทดและน่าสงสารมากจริงๆครับ และสำหรับวันนี้ ผมเติ้ลหลอน AI ขอจบรายการ The กุ๊กกุ๊กกูเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ